ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะที่ได้มีโอกาสพาน้องๆในโครงการเพาะพันธุ์ปัญญา มาร่วมทัศนศึกษานะคะเป็น จัดว่าเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียน แล้วก็อยู่ในชุมชนในตัวของจังหวัดราชบุรีเอง ซึ่งน้องๆเองอาจจะเคยสัมผัสเคยผ่าน แต่อาจจะไม่เคยได้ใกล้ชิดหรือได้ศึกษา ก็คาดหวังว่าวันนี้ที่พาลงแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของผักตบชวา โดยเฉพาะแหล่งแรกเลยคือบ้านของคุณสมโป่งกิตเต่ง ซึ่งเขาทำเป็นอาชีพในการขายเชือกจากผักตบชวา ซึ่งพบว่ารายได้ของเขาก็ค่อนข้างมาก จากเดิมขายเชือกผักตบชวากิโลละ ยี่สิบ เพิ่มเป็น สามสิบ และณปัจจุบันคือ ห้าสิบ บาท ก็คิดว่าในอนาคตน่าจะมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้น จากตรงนี้ก็คาดหวังว่าเด็กๆเมื่อได้มาฟังมาพูดมาคุยมาซักถามกับกลุ่มของคุณลุงคุณป้าเอง ก็น่าจะทำให้เขาเกิดความคิดจุดประกายความคิดเขาเกี่ยวกับเรื่องของการหาหัวข้อวิจัย หรือเพิ่มเติมจากวิจัยเดิมของเขาที่เขาคิดอยู่ หรือเปลี่ยนก็แล้วแต่ แล้วแต่เด็กที่เขาจะมีประกายความคิดของเขาตรงนั้น
แล้วอยากให้เด็กได้เรียนรู้อะไรเป็นพิเศษไหมครับจากการที่มาลงพื้นที่ในจุดแรกของวันนี้ครับ
พิเศษเลยก็คืออยากให้เขาสังเกตสภาพแวดล้อม ทั่วๆไปของแหล่งเรียนรู้ที่เราพาเขามาพบ คงไม่ได้ให้เขาสังเกตเฉพาะการทำเชือกจากผักตบชวา แต่อยากให้รู้และเห็นจริงๆกับสภาพธรรมชาติของคำว่าผักตบชวา
โอเคครับขอบคุณนะครับ